นะครับ มาดูที่ข้อ 7 นะครับ ข้อ 7 โจทย์บอกว่า x บวก1ส่วน2มากกว่าหรือเท่ากับ 7 ใช่ไหมครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 7แก้ วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ทำนี้ก่อน ย้ายตัวไหนไปก่อน ย้าย2ไปทำอะไรครับ ไปคูณ7ฝั่งนู้นใช่ไหมครับเอาไปที เลข1ฝั่งนี้ก็จะเหลือ x บวก1ใช่ไหม ฝั่งนี้2ย้ายมานะครับ มาคูณกับ7จากนั้นทำไงต่อ อันนี้ได้ผลลัพธ์14นะครับ ย้ายอะไรครับ ย้าย1มาใช่ไหม ย้าย1มาฝั่งนี้เอามาลบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ x ตัวเดียว ดังนั้นคำตอบ x มากกว่าหรือเท่ากับ 13นะข้อนี้ให้แสดงบนกราฟด้วยใช่ไหม แสดงบนกราฟด้วยนะครับ มากกว่าก็เน้นจำนวนเต็มบวกเยอะๆ ครับอาจจะแบ่งเป็น มันเป็นจำนวนที่เนาะจะแบ่ง1 2อาจจะเป็นแบ่งเป็น3ก็ได้นะ3 5ใช่ไหมครับ7 9คือถ้าเนื้อที่มันจำกัดนะครับ เราก็ไม่ต้องซอยทีละ1หน่วยนะซอยทีละ2หน่วย3หน่วย5หน่วยก็แล้วแต่นะครับ3 5 7 9 11 13 15 17ใช่ไหมอันนี้ ฝั่งนี้ก็ไปลบ3ลบ6เดี๋ยวโทษที3มา5มา7 9ไปลบ3ก็ไปลบ5ลบ5ครับ คำตอบอยู่ตรงไหนบนกราฟ13 13วงกลมทึบ ทึบไหม ทึบไหม ทึบด้วยเพราะว่าอะไรครับมันมีเครื่องหมายเท่ากับนะครับเนี่ย แล้วก็นะครับลากกราฟเส้นมาทางด้านขวา เพราะมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ เห็นไหม เรียบร้อยนะ นักเรียนต้องทำลงสมุดนะครับ สมุดเล่มหนานะมาส่งครูด้วยพร้อมกับใบงานนะครับ ต่อไปข้อที่8 ข้อที่8โจทย์ โทษทีนะ เราเขียน x เราเขียนเลข8 x บวก1หารด้วย8ไม่เท่ากับ14ยกโจทย์มา ย้ายตัวไหนครับ ย้าย8มา ฝั่ง ขวา นะครับย้ายตัว8มาฝั่งขวา9มาทำไมครับมาคูณใช่ไหม คูณ14 8 8 4 32 8 1 8 11ใช่ไหมครับ112ใช่ไหม ก็ย้ายลบ1มาเลยถูกไหมย้าย1มาเลยมาเป็นลบใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็น x ไม่เท่ากับ111ถูกไหม ไม่เท่ากับไม่เท่ากับไม่เท่ากับ111เขียนบนกราฟเขียนตอบบนกราฟ เขียนคำตอบบนกราฟ111 0ทำไมดีอาจจะเป็นขีด อย่างนี้นะครับ111สมมติแล้วกันนะครับเพราะจำนวนตัวเลขมันเยอะ2นี่ก็จะเป็นลบ111ใช่ไหม เพราะนั้นเวลาแสดงไม่เท่ากับ นะครับไม่เท่ากับ ก็คือไม่รวมถูกไหม ไม่รวม111นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องลากไปทางซ้ายและทาง ขวานะครับหากลากทับเส้นจำนวนไป เรียบร้อยนะครับต่อไปข้อที่9ข้อที่9 b บวก4น้อยกว่า 2b ลบ1 b บวก4น้อยกว่า 2b ลบ1ยกโจทย์มา เวลาแสดงที่ทำให้ยกโจทย์มาก่อนนะครับ ทำยังไงก่อน ทำไมตอนมี b ทั้งสองข้างเลยทำไงดี เอามันมาไว้ฝั่งเดียวกันใช่ไหมครับ เอามันมาไว้ฝั่งเดียวกันเอาโยกไหนไปไหนดีเนี่ย โยก b มาเลยโยก 2b ไป โยกไปแล้วมันต้องง่ายนะต่อการที่จะนักเรียนจะแก้ ย้าย b มาเนาะ หมึกก็ไม่ค่อยเป็นใจ 2b ย้าย b มาก็เป็นลบ b ใช่ไหมครับอันนี้ก็ย้ายกลับไปนะ b ย้าย เป็นบวก1ลบ1ย้ายเป็นบวก1นะครับเป็น5เหลือ b เดียวถูกไหมอ่ะ ใช่ป่ะ 2b ลบ b เหลือ 1b นะครับ แล้วเพราะนั้น b มากกว่า5แล้วเวลาอ่านอย่างนี้อ่านกลับนะครับแต่ถ้านักเรียนสามารถเขียนอย่างนี้ได้b มากกว่า5ดังนั้น 1 2 3 4 5 6ประมาณนี้นะครับ มากกว่า5ไม่รวมถูกไหมไม่รวม5นะครับเพราะนั้นก็มาทางขวามือ คำตอบก็มาทางขวามือนะครับ เสร็จยังครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูวิดีโอย้อนหลังใช่ไหม เอาครับจบนะ ข้อที่10ข้อที่10 0.7 ไม่ใช่ 0.7a ไม่เท่ากับ 0.3a บวก2ยกโจทย์มา เอาตัวที่มันมีตัวแปรไว้ฝั่งเดียวกัน โยก 0.3a ไปฝั่งนู้นเนาะ เพราะว่าอะไร 0.7 มากกว่าใช่ไหม 0.7a ลบ 0.3a นะครับฝั่งนี้ก็เหลืออะไร2ใช่ไหม เหลือเท่าไหร่ 0.4a ใช่ไหม ฝั่งนี้ก็คงเดิมนะครับ2คงเดิมทำไมต่อให้เหลือ a เดียว เอา 0.4 มาทำไมครับ คูณย้ายมาทำอะไรเอ่ยมันคูณอยู่ย้ายมาทำไมเอ่ย นะครับ ทำเป็นรูปสำเร็จสิ เท่าไหร่นะ ได้5นะ ทำแล้วนะครับได้5 2หาร 0.4 ได้5นะครับ คำตอบบนกราฟเส้นนะครับ จำนวน0 1 2 3 4 5 6 7อันนี้เป็นลบ1ลบ2ลบ3ไม่เท่ากับทุกทีไม่เท่ากับเครื่องหมาย ไม่นะครับไม่เท่ากับ เพราะฉะนั้น5ไม่เท่ากับก็ไม่ต้องบันทึกนะครับเพราะไม่ได้รวมมาแล้วคำตอบของมันก็ทำไมครับ ไปทางซ้ายและขวาเลยนะครับ ใครที่เข้าทีหลังเดี๋ยวไปดู วิดีโอย้อนหลังนะครับ ต่อไปข้อที่11ข้อ11ข้อ11 4x ลบ3 11 4x ลบ3น้อยกว่า 6x บวก6นะครับยกโจทย์มา ย้าย 4x มาใช่ไหมครับแล้วก็ย้าย6ไปฝั่งนู้น ก็จะเป็นพอย้ายมาปุ๊บ 6x ลบ 4x ใช่ไหม ฝั่งนี้ขยับ3ไปข้างหน้า6ไปลบโทษทีเลข6เลข6ไปลบ ลบ3ลบ6ได้เท่าไหร่ ลบ9นะครับฝั่งนี้เหลือกี่ x ครับ 6x เหลือ 2x 2x ถ้านักเรียนจะเอาตัวแปรไว้ซ้ายมือนะเครื่องหมายจะต้องตามไปด้วยนะครับ ลงซ้ายมือเครื่องหมายตามไปด้วยก็เป็นมากใช่ไหม ก็เป็นลบ9นะครับ แก้โดยเอา2ใช่ไหมครับ2ย้ายมา หารใช่ไหมคูณย้ายมาหารนะครับฝั่งนี้เลย x นะ ได้เท่าไหร่2หารลบ9 2หารลบ9ก็คือเอา2ไปแบ่ง9ได้เท่าไหร่2แบ่ง9แบ่งครึ่ง เอา2ไปหาร9ก็คือแบ่งครึ่ง9นั่นเองได้ 4.5 ใช่ไหม แต่ข้อนี้มันติดลบนะครับก็ตอบลบ 4.5 x มากกว่าลบ 4.5 x มากกว่าลบ 4.5 0สมมตินักเรียนให้ตรงนี้เป็น 4.5 ก็ได้ครับแสดงให้เขาเห็นว่าแบบ เรา วางคำตอบได้ถูกต้องแค่นั้นก็พอลบ 4.5 คำตอบ x มากกว่า ลบ 4.5 ลบ 4.5 x มากกว่าก็มาทาง ขวานะครับ นะ ระบบเส้นจำนวนทางขวามีค่ามากกว่าทางซ้ายมือนะครับ เราไปข้อ 12ข้อ 12 5n 5n ลบ3มากกว่า1ส่วน 3n บวก2ยกโจทย์มาอีกครั้งหนึ่ง เอาด้านที่มีตัวแปรเหมือนกันย้ายไปไว้ฝั่งเดียวกันครับวิ่งย้ายไป ก็เป็น 5n ย้ายไปเป็นลบ1ส่วน 3n ใช่ไหม ย้ายลบ3มาฝั่งนี้ก็เป็น2บวก3นะครับลบย้ายมาเป็นบวก ฝั่งนี้เป็น5ฝั่งนี้มันก็คืออะไรนั่นเอง5ลบ1ส่วน3วงเล็บ n ใช่ไหมเนี่ย5ลบ1ส่วน3ทำไงครับ ทำส่วนเท่ากันใช่ไหมการลบเศษส่วนนะ ใช่ป่ะ แต่กรณีส่วนเป็น3ใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าส่วนตัวนี้5 5ของส่วนของ5เป็น1ใช่ไหม นะครับ อันนี้มันคูณไขว้ได้ไหมเนี่ย คูณไขว้ได้ไหม เติม1ส่วนเป็น1แล้วก็คือ15ใช่ไหมครับ15ลบอะไร ลบ1ใช่ไหมครับส่วน3 15ลบ1ส่วน3ใช่ไหม n มากกว่า5ตัวนี้14 14ส่วน3ใช่ไหมครับเหลือ14ส่วน3 n 14ส่วน3 n ก็ทำที่เดิมก็มันก็ไม่ลงตัวนะครับ เอาย้ายตัวนี้มาคูณใช่ไหมครับ อันนี้เรากำจัด14ส่วน3ด้วยการคูณด้วย3ส่วน14ใช่ไหมครับทั้งสองข้าง เพราะนั้นฝั่งนี้นะครับก็จะเหลือ n มากกว่า5คูณด้วย3ส่วน14 3ส่วน14ข้างบนก็จะเป็น15ใช่ไหม ขึ้นมาพ้นมาบนนี้นะครับขึ้นมาบนนี้5 3 15ใช่ไหมครับ15ส่วน4 15ส่วน4นะครับ เพราะนั้น n มากกว่า15ส่วน4 15ส่วน4ลองทำนี่เป็นทศนิยมด้วย4 3 12 4 3 12 4 7ใส่จุดใช่ไหมครับ4 7 28 4 5 20ใช่ไหมได้ 3.75 เนาะ 3.75 นั่นเองก็ไปสร้าง เดี๋ยวลบข้างบนนี้นะครับ เส้นจำนวนครูไม่ตรงแล้ว นะครับจุดเอื้อม 0 3.75 นี่ก็เขียนเลยฝั่งนี้เป็น 3.75 เลยเนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นลบ 3.75 ค่ามันทำไมครับ n มากกว่า 3.75 3.75 คนละสี 3.75 มันมากกว่าก็ต้องมาทาง ขวามือ ทางขวามือนะครับ ทันไหม เนาะ ต่อไป นักเรียนมาดูในข้อที่2ใหญ่นะครับดูข้อที่2ใหญ่อาจจะได้สัก 2-3 ข้อนะครับ ข้อที่2ใหญ่จงแก้สมการอันนี้ไม่ต้องแสดงกราฟนะครับไม่ต้องเขียนกราฟ ครับ ข้อ1ของข้อ2ใหญ่คือ 2x ลบ7มากกว่า45ย้าย7มา ก็เป็น45บวก7นะครับย้ายลบ7มาฝั่งนี้ก็เป็นบวก7เป็นเท่าไหร่52ใช่ไหม52ฝั่งนู้นยังเหลือ 2x อยู่ ย้าย2มาหารนะครับมันคูณอยู่ย้ายมาหารนะครับฝั่งนี้เลย x ก็เป็น52หารด้วย2เท่ากับ2 2 4 2 6 12ดังนั้น x มากกว่า26อันนี้ไม่ต้องเขียนกราฟนะครับ นะโอเคพอเข้าใจเนาะเดี๋ยวดูข้อต่อไปข้อ2ก็คือวิธีการแก้นักเรียน มันก็ล้อกับเรื่องสมการนั่นแหละแต่มันจะมีที่แตกต่างตรงที่ถ้าเกิดว่าเราเอา จำนวนเต็มลบนะครับมาคูณหรือมาหารเครื่องหมายมันจะกลับด้านนะครับกลับไปตรงกันข้ามนั่นเองนะครับ ยกเว้นเครื่องหมายไม่เท่ากับ นะไม่กลับ นะครับ ลบ 2x ลบ10มากกว่า 5x บวก4นะครับ ถ้าเกิดเราย้าย 5x ไปก็ได้นะครับย้าย 5x ไปย้ายไปพอย้ายมาปุ๊บด้วยความรวดเร็วย้าย 5x ไปก็กลายเป็นลบ 5x ก็จะเป็นลบ 7x ใช่ไหม เอาไปรวมกันแล้วย้ายลบ10มา ย้ายนักเรียนย้ายไหนย้ายซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็ได้ แต่ถ้าเรียนย้ายไปปุ๊บแล้วมันมีปัญหา ต่อตัวเราที่จะแก้ต่อเนี่ย นะคือเหมือนมันสร้างปมให้เราอะเราก็ย้ายลบ2มาทางฝั่งนี้แล้วก็ย้าย4ไปก็ได้นะครับ ถ้า x มันจะได้เป็นบวกมันจะได้ไม่เป็นลบ ครับตอนนี้เกิดย้ายลบ5ไปปุ๊บก็กลายเป็นลบ 7x 10ตัวนี้ก็ต้องถูกย้ายมาก็ไปเป็นบวก10ใช่ไหมครับรวม4ก็เป็น14ใช่ไหม อ่ะ ต่อทำไง เอาลบ เครื่องหมายกลับไหมข้อนี้ เอาลบมาหารเครื่องหมายกลับนะ เครื่องหมายกลับนะครับ เอาลบ7มาหารทั้งสองข้างใช่ไหม พอลบ7มาหารตรงนี้ได้ลบ2ถูกไหมครับ พอเราเริ่มรู้แล้วเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่า เราก็สามารถทำได้คือน้อยบรรทัดลง นะครับข้ามบางบรรทัดไปที่เหมือนสิ้นเปลืองอะไรอย่างเงี้ยนะ ดังนั้น x น้อยกว่าลบ2นะครับ แต่ต้องเรียนย้ายนี่มาสมมติย้ายมาย้ายลบ 2x มามันก็กลายเป็นบวก 7x ใช่ไหม 7x ย้าย4ไปก็กลายเป็นลบ14ใช่ไหมครับ ย้าย14นะ แล้วก็เอา7หารใช่ไหมพอ7หารปุ๊บ นะมันก็เหลือ x ใช่ไหมครับ ก็ x ครับน้อยกว่าลบ2นั่นเอง ตรงเนี้ย นักเรียนถ้านักเรียนกลับเอาตัวแปรไปไว้ซ้ายมือเครื่องหมายมันก็จะพลิกกลับไปด้วยนะ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3ลบ2ส่วน 3x มากกว่าหรือเท่ากับ x บวก5ย้าย x ไปครับ ย้าย x ไปย้าย x มา ย้ายเองก็ได้ครับลบ2ส่วน3 x ลบ x ใช่ไหม ใช่ป่ะย้ายไปเป็นลบ x ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ก็เหลือ5ตัวเดียว ไงต่อ2ส่วน3อันนี้เป็น1ใช่ไหมเนี่ยข้างหน้า จริงๆมันก็คือ2ส่วน3ลบ1เล็บเล็บ x เราก็ต้องจัดการตรงนี้คูณไขว้นะครับคูณไขว้ คูณไขว้1ตัวนี้มีส่วนเป็น1นั่นเองนะครับ ก็เป็นอะไรลบ2ลบ3ส่วน3ใช่ไหม ตัวเดิม ก็จะกลายเป็นลบ5ส่วน3นะครับลบ5ส่วน3 x มากกว่าเท่ากับ5แก้ด้วยการคูณด้วยลบ3ส่วน5ใช่ไหมครับเพื่อให้ตัวนี้มันหมดไปคูณด้วยตัวเลขที่มันอะไรครับมันกลับกัน แก้ด้วยลบนะครับเพราะลบคูณลบจะกลายเป็นบวกตัวแปรได้เป็นบวกเนาะแก้ด้วยลบลบ3ส่วน5นะครับฝั่งนี้ก็ต้องลบ3ส่วน5นะครับคูณ x มากกว่าหรือเท่ากับ5คูณด้วย ลบ3ส่วน5อย่างนี้ X มากกว่าหรือเท่ากับ ที่ตัดกันได้ใช่ไหมครับเนี่ย5ตัด5ก็เหลือลบ3ใช่ไหม ดังนั้น x มากกว่าหรือเท่ากับลบ3นะครับเป็นคำตอบนะครับ เป็นคำตอบ เนาะ ในข้อที่4นะครับมันเป็นเศษส่วนนั่นเองใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนนะครับเศษส่วนถ้าส่วนมันไม่เท่ากันมันก็ไม่สามารถลบกันได้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น นะ วันนี้จะให้นักเรียนลงไปทำต่อ นะข้อ4ข้อ5ข้อ6เอา3ข้อนะทำลงสมุดนะ แล้วก็มาส่งวันจันทร์เลย เอาแค่3ข้อพอ ทำ4 5 6เนาะแล้วก็มาส่งวันจันทร์พร้อมกับใบงานนะครับ นะเพราะพรุ่งนี้ไม่มีเรียนซูม นะพรุ่งนี้ก็ไม่ให้การบ้านอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวจะให้นักเรียนชม นะครับ คลิปที่เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องสมการนี่แหละนะครับ นะ นะครับพอเข้าใจนะครับ เนาะสำหรับวันนี้นะครับนักเรียนฝากนักเรียนไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมนะว่าเปิดเทอมวันจันทร์ที่14นี้แล้ว นะครับนักเรียนต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้างนะครับคงไม่ต้องบอกนะครับ แล้วก็ หนังสือ นะหนังสือนักเรียน หนังสือเอาอย่างนี้เดี๋ยว นักเรียนยังไม่ทราบตารางสอนเนาะ นักเรียนยังไม่ทราบตารางสอนเดี๋ยวครูจะลองคุยกับครูม.3 ที่ว่าเขาสามารถส่งตารางสอนไปให้เธอได้ไหมในไลน์กลุ่มนักเรียน เนาะน่าจะได้เดี๋ยวลองปรึกษาวิชาการก่อนว่าส่งไปได้ไหมนักเรียนจะได้ไม่ต้องหอบมาทั้งหมดทุกวิชา เนาะเดี๋ยวมัธยมเดี๋ยวครูจะลองปรึกษาวิชาการก่อนว่าเดี๋ยวส่งตารางสอนไปให้นักเรียนในไลน์เลย เนาะ โอเคไหมจะได้ไม่ต้องหอบมาหมดเพราะว่า วันจันทร์ยังไงนักเรียนก็ต้องแต่งชุดนักเรียนนักเรียนถ้า นักเรียนไม่ทราบตารางสอนนักเรียนก็ต้องหอบมาหมดทุกวิชา เนาะมันก็ เป็นภาระเราอะคณิตศาสตร์มันมี2เล่มนะให้เรียนเล่ม1มานะครับไม่ต้องแบกเล่ม2มานะ เพราะว่ามันหนักมากเล่มละ 2-3 กิโลนะครับ อ่ะเนาะสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับนักเรียนครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ